สวัสดีครับ หากเราพูดถึง TCL เราจะนึกถึงอะไรครับ สำหรับตัวผมแล้วก็คงต้องนึกถึงทีวีครับ อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยก็เลือกใช้ทีวี คิว แอล อี ดี จากทาง TCL ครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี่แหละ และในวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงทีวีหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านจากทาง TCL ครับ แต่เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนจากทาง TCL กับ TCL 30 Plus และ TCL 30 SE ภายในกล่องของ TCL 30 Plus และ TCL 30 SE มาพร้อมกับฟิล์มและเคสภายในกล่อง พร้อมอะแดปเตอร์ชาร์จ สายชาร์จ และหูฟังให้ทุกอย่างครบ พร้อมใช้งานตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ โดยอะแดปเตอร์ชาร์จของ TCL 30 Plus นะครับ เขามาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จ สิบแปด วัตต์ครับ แต่ถ้าเกิดเป็น TCL 30 SE อะแดปเตอร์ชาร์จที่แถมมาให้ภายในกล่องเป็นอะแดปเตอร์ สิบ วัตต์ครับ โดยตัวเครื่องทั้งสองรุ่นนะครับ เลือกใช้วัสดุเฟรมและฝาหลังเป็นพลาสติก สำหรับ TCL 30 Plus เลือกใช้เฟรมเครื่องเป็นพลาสติกมันเงา ฝาหลังเป็นพลาสติกด้าน แต่ถ้าเกิดเป็น TCL 30 SE นะครับ เขาเลือกใช้เฟรมเครื่องเป็นพลาสติกขัดด้านครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นพลาสติกมันเงาครับ ส่วนพอร์ตต่างๆ ทั้งคู่มาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ครับ และก็พอร์ต Audio Jack สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ ส่วนหน้าจอของ TCL 30 Plus เลือกใช้งานหน้าจอ Panel แบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว มีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี ในอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ครับ ความพิเศษของหน้าจอ TCL 30 Plus คือเขามีค่าขอบเขตสีกว้างถึง ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และความสว่างของหน้าจอนะครับ เขาสามารถปรับความสว่างหน้าจอได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย นิตครับ นี่คือสมาร์ทโฟนที่สามารถสู้แดดได้ดีหนึ่งตัวในตลาดระดับเริ่มต้นเลยครับ ส่วนใช้งานในที่แสงน้อยนะครับ สามารถปรับความสว่างหน้าจอได้ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่ง นิตเลยครับ เรียกได้ว่านี่คือสมาร์ทโฟน Android เพียงไม่กี่ค่าย ที่หากว่าเราต้องใช้ในที่แสงน้อยจริงๆ สามารถปรับความสว่างต่ำสุดได้ต่ำจริงๆครับ ส่วนหน้าจอของ TCL 30 SE มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วครับ เป็นหน้าจอความละเอียดระดับ เอช ดี ในอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ความสว่างของหน้าจอหากว่าเราต้องนำไปสู้แดดนะครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิตครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้มากไปไม่ได้น้อยจนเกินไปครับ สำหรับตลาดกลุ่มสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นเนาะ และความพิเศษของหน้าจอ TCL 30 Series ก็คือเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีจากทีวีของ TCL ครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี NXTVISION ครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ทำให้เราสามารถรับชมภาพ รับชมภาพยนตร์ รับชมคอนเทนต์พวกเกมต่างๆ ได้สีสันที่สดใสเหมือนกับเวลาที่เราใช้งานหน้าจอทีวีของ TCL เลย เรียกได้ว่าเราจะได้รับประสบการณ์ในการรับชมบนสมาร์ทโฟนของเรา แบบเดียวกับที่เราได้รับชมผ่านทีวีของ TCL ครับ นี่ก็คือจุดเด่นที่เราจะได้จากหน้าจอเจ้า TCL 30 Series และนอกจากนี้นะครับ หน้าจอของ TCL 30 Series เรายังสามารถปรับแต่ง Color Profile ตามที่เราต้องการได้ หรือจะใช้ค่าเดิมตั้งต้นที่เขามีมาให้ไม่ว่าจะเป็นค่า Standard ค่า Vivid หรือจะเป็นการปรับ เอส อาร์ จี บี และ ดี ซี ไอ พี สาม ส่วนลำโพงการใช้งานของ TCL 30 Plus มาพร้อมกับลำโพงคู่บนล่างครับ ซึ่งให้เสียงที่ดีมากๆ เพราะลำโพงด้านล่างของ TCL 30 Plus จะเป็นการขับเสียงทุ้มออกมา และลำโพงด้านบนอันนี้จะเป็นการขับเสียงแหลมครับ เวลาที่เราดูภาพยนตร์หรือฟังเพลงผ่านลำโพงเจ้า TCL 30 Plus ตัวนี้เราจะได้อรรถรสเสียงที่ดีมากๆ โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่านี่คือสมาร์ทโฟนหนึ่งรุ่นของระดับเริ่มต้นที่ให้เสียงคุณภาพดีมากๆจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงลำโพงที่ได้จาก TCL 30 Plus ไปพร้อมกันครับ แต่สำหรับ TCL 30 SE นะครับ ลำโพงของเขาจะเป็นลำโพงเดี่ยวอยู่ที่ด้านล่าง ซึ่งเสียงที่ได้ของลำโพงเดี่ยวเนี่ยก็ถือว่าให้เสียงที่ดังใช้ได้เลย เพียงพอที่เราจะใช้ในการฟังเพลง หรือว่าดูหนังดูซีรีส์ต่างๆ ก็ถือว่าโอเคเพียงพอครับสำหรับเสียงที่ได้จากลำโพงเจ้า TCL 30 SE เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคอมเมนต์กันว่าเสียงลำโพงของ TCL 30 Plus เสียงลำโพงของ TCL 30 SE มันมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ลองไปฟังกัน ในส่วนของการใช้งาน TCL 30 Series นะครับ ทั้งคู่มาพร้อมกับ Android 12 ตั้งแต่แกะกล่องครับ และก็ครอบทับด้วย TCL UI สี่จุดศูนย์ ซึ่ง TCL UI สี่จุดศูนย์ ออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายและก็คล่องตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฟีดของหน้า Launcher เจ้า TCL UI สี่จุดศูนย์ อันนี้ เราสามารถปรับสลับกันไปมาได้ครับ ระหว่าง Google Feed แล้วก็ TCL Smart Panel นะครับทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างคล่องตัว แล้วก็สามารถอ่านข่าวได้อย่างทันท่วงทีด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ Edge Bar ของ TCL UI สี่จุดศูนย์ อันนี้ออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานได้ง่าย และก็คล่องตัวขึ้นไปอีกครับ เวลาที่เราอยู่ในหน้าแอปพลิเคชันอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเราอยากจะสลับแอป เราสามารถเปิด Edge Bar และสลับแอปได้อย่างรวดเร็วครับ หรือในช่วงเวลาที่เราอยากจะแคปจอหรือว่าอ่านหน้าจอนะครับ Edge Bar เราสามารถตั้งปุ่มทางลัดต่างๆ ของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ของตัวเครื่องได้ครับทำให้นี่คือสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับ UI ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่ง่ายและก็คล่องตัวสะดวกครับ และเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ TCL 30 Plus และก็ TCL 30 SE อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการเล่นเกมหวือหวาสักเท่าไหร่ครับ แต่สำหรับการเล่นเกมฮิตๆเกมดังๆ ส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเล่น frame rate ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า เอฟ พี เอส นะครับ โดยเจ้า TCL 30 Plus นะครับเขามาพร้อมกับ SoC ภายในตัวเป็น Helio G สามสิบเจ็ด ครับ แรมภายในตัว สี่ กิกะไบต์ เนื้อที่ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อที่ภายในไม่พอสามารถเพิ่มผ่าน Micro SD ได้ครับ ส่วน TCL 30 SE นะครับเขามาพร้อมกับ SoC ภายในตัวเป็น Mediatek Helio G ยี่สิบห้า ครับ แรมภายในตัว สี่ กิกะไบต์ ครับ เนื้อที่ภายในเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และก็อีกออปชันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ครับ เพิ่ม Micro SD ได้เช่นกันครับ โดยส่วนตัวผมมองว่า TCL 30 Series เหมาะสำหรับการใช้งานพวกแอปทั่วไปมากกว่า และก็ใช้ในการรับชมภาพยนตร์ หรือว่าการฟังเพลงครับ เพราะว่าเจ้า สอง สมาร์ทโฟนตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอและก็เทคโนโลยี NXTVISION ที่โดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งจริงๆครับสำหรับสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้น หน้าจอเขาเด่นมากๆเลยครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องของกล้องครับ กล้องของ TCL 30 Plus และก็ 30 SE นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังกล้องเป็นแบบเดียวกันเลยครับทั้ง สาม เลน คือกล้องเลนหลักของทั้งคู่นะครับมาพร้อมกับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเก้า ครับ กล้องอีก สอง ตัวนะครับจะเป็นกล้อง สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องตัวหนึ่งจะใช้ในการถ่าย macro ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งจะใช้ในการวัดระยะครับ ในการถ่ายภาพทั้งคู่ถึงแม้ว่าจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กล้องเหมือนกันก็ตามนะครับแต่การทำ Dynamic Range แล้วก็การเก็บรายละเอียดของภาพ แล้วก็ความคมของภาพเวลาที่เราดูเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า TCL 30 Plus สามารถเก็บรายละเอียดทำ Dynamic Range ได้ดีกว่ามากๆเลย ส่วนการซูมดิจิตอลนะครับ ทั้งคู่สามารถซูมไกลได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เท่าเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าระยะที่เราสามารถถ่ายแบบหวังผลได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ไม่เกิน สอง เท่าประมาณนี้ รูปสามารถนำมาใช้ได้ใกล้เคียงกับการถ่ายภาพแบบทั่วไปครับและสำหรับกล้องหน้าของทั้ง TCL 30 Plus TCL 30 SE ก็ต่างกันนะครับ กล้องของ TCL 30 Plus มาพร้อมกับกล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วน TCL 30 SE มาพร้อมกับกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ ภาพถ่ายที่ได้ของทั้งคู่จะมีความแตกต่างกันระดับหนึ่งเลย คือ TCL 30 Plus รายละเอียดของเส้นผมหรือพวก detail ต่างๆ จะมีความคมมากกว่า แต่ว่าของ TCL 30 SE อันนี้กล้องหน้าผมกลับชอบมากกว่าครับ เพราะว่าโทนที่ถ่ายภาพผ่านกล้องหน้า TCL 30 SE มันมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจ TCL 30 Series นะครับสำหรับ TCL 30 SE มีราคาจำหน่ายในรุ่น หกสิบสี่ กิกะไบต์ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ และในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โดย TCL 30 SE ในรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ จำหน่ายแล้วนะครับณตอนนี้ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จำหน่ายเร็วๆนี้ครับ ส่วน TCL 30 Plus มีราคาจำหน่ายในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ พร้อมของแถมเป็น TCL Tab เจ็ด Lite แท็บเล็ตสำหรับเอาไปใช้ในการรับชมความบันเทิงอีกเครื่องหนึ่งไปเลยครับ พร้อมจำหน่ายในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ครับ ทั้ง สอง รุ่นสามารถสั่งซื้อผ่านร้านค้าตัวแทนจำหน่ายจากทาง วี เอส ที อี ซี เอส ได้ และสามารถสั่งซื้อผ่านร้านค้าช่องทางออนไลน์ผ่าน TCL Mobile Official Store ได้เช่นกันครับ ทั้งใน Lazada และ Shopee ครับสำหรับคลิปรีวิว TCL 30 Series ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปครับ ผมจะรีบไปตอบทันที ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ